안 녕 하 세 요 ค่ะ
안 녕 하 세 요
อุ้ยวันนี้มาด้วยลุคที่แปลกตา เพราะว่า
ก็ชีก็มันเพิ่งทักมาถามแล้วก็มาเลยเนี่ย
<laughs> เพราะว่าจะนอนอยู่แล้ว โดนปลุกมานะคะ
ถูก นะคะ
แล้ววันนี้ก็ยมด้วยเพราะว่าเพิ่งไปบริจาคเลือด
ให้แบบหลังขาโอ๊ยเอาไว้เจ็บ
<laughs> แล้วก็ยังอุตส่าห์จะงัดออกมา
ฉันเป็นคุณนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้ค่ะเราก็มา react นะคะสานต่อความเบียวที่ไม่สิ้นสุดนะคะ
ถูกต้องนะคะ หลังจากที่เพิ่งปล่อยอัลบั้มเต็มไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ชีกับ
ซึ่งถูกใจฉันมาก ถูกใจฉันมาก เพลงถูกใจฉัน
คราวนี้ชี comeback แล้วเร็วมากไปทัวร์คอนมาชีก็รู้สึกว่ามา comeback นะคะ กับเพลงใหม่ที่ชื่อว่า
นะคะ
Whiplash
Whiplash
วิปลาส
ก็เหมาะสมอยู่
ก็เหมาะสมเป็นชื่อไทย
นะคะ
ก็คือเป็น feel แบบว่าเขาบอกเป็นอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุการชนที่รุนแรง
จริงๆเคยดูหนังเรื่องนึงที่เป็นหนังออสการ์คือ Whiplash นะที่เป็นกลองใช่เรื่อง Whiplash แต่เครียดมากไม่ต้องไปหาดูทุกคน
อ๋อเหรอเป็นชื่อ อ่า อ๋อ <laughs> โอเคก็อาจจะ feel นั้นนะคะ
เออ
ซึ่งเขาก็มีการเคลมมาก่อนแล้วว่า MV นี้จะเป็นแบบมินิมอล
ก็มินิจริง
<laughs> แบบว่าขาวดำขาวดำ
แล้วขำมากแบบตอนก่อนเพลงออกมันมี teaser ใช่ปะแล้วก็มีคนบอกว่าอย่าบอกนะใน
อืม
Twitter อย่าบอกนะว่า MV เนี้ยจะมีแต่แบบเป็นพื้นหลังขาวแล้วก็มีโครงดำๆอย่างเดียวอะ
<laughs> สรุปคือถูกต้องค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ตามนั้นนะคะ ก็ต้องให้ชีเพราะว่าก็อาจจะงานรัดตัวก็เลยทำได้แค่นี้ แต่ว่า
เอ้ยไม่แต่มันก็เลิศนะ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรา
แต่ว่ามันเขาวางคอนเซ็ปต์มาดีมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราจะไปลองดูกันนะคะว่ามันจะเลิศขนาดไหนนะคะ
ไปกันเลยจ้า Whiplash
เออ อาเชียนเชิญอะไรขึ้นมา
เอ้ย
เออ
พี่หน้าสวยนะ
เออสวย นี่
มาดามจือ
มาดามจือ มาดามจือ
สวยมากจะบอกว่ามาดามจือสวยมาก
สวยมาก ฉันว่าเอ็มนี้ถูกต้อง ความจือของปาก นี่
เลิศ นี่ค่ะตำแหน่งผมสั้นของวง
เออของสั้นของวง มาดามจินตลา อันนี้คือตำแหน่งอะไรกระเทย ตอนแรกคนนึกว่าชีโกนหัวด้วยนะ เพราะว่าในรูป teaser ตอนแรกอะมันไม่เห็นมันเห็นเป็นเงาเงาไม่เห็นหน้า
อ้าว ทำไมผมทองแล้วอ่ะวินเทอร์น้องหนาว เฮ้ยแต่ว่าเท่นะเมื่อกี้สวยหนิงหนิงอะแต่หนิงหนิงทำผมทรงนี้บ่อยนะรวบอะ
ใช่เอาจริงยังไม่ค่อยมีความหลากหลายเรื่องทรงผมเท่าไหร่
ใช่กำลังจะบอกว่าเราอยากให้หนิงหนิงทำผมทรงอื่นบ้างนี่ตำแหน่งผมสั้นของวง
อืม ใช่นึกว่าผมสั้นอยู่นั้น
ก็หน้าเขาเหมาะผมสั้นไงโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีการสลับแบบตัวอักษรขึ้นมา
เออใช่ก็จริง ใช่ใช่มีการแบบว่าเอาตัวอักษรขึ้นมา เป็น feel แบบว่าเหมือน feel แบบเดินแบบ
เฮ้ยนอกกล่องนอกกล่องนอกกล่อง
เออแต่ท้องฟ้าสวยมากชอบ
เออเออ
เออ คือไม่มีอะไรเดินทั้ง MV ดอก
อันนี้หนิงหนิงเป็นคนวางคอนเซ็ปต์ปะเพลงเนี้ยอุ้ยลบ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตลกอะ ไม่ค่ะฉันแซว
หรอ อ๋อเพราะว่าจริตใช่ไหม
แบบว่าเออจริตอะ เออเออเอาแย่งกัน
เออ อันนี้เหมือนชีไปเอาอะไรมาประกอบกันใช่ไหม
อืมใช่
แล้วคือความเหล็กความอะไรคือแบบเยอะมาก
อืมเมทัล
ขาวดำเหล็กอีดอก
สวยก็พอมันแปลกแต่มันเข้าทุกอย่างมันเข้ากันมันก็ happy อ่ะ
อืมใช่ คืออาจจะขาวดำไม่มีอะไรแต่ว่า พอดูรวมๆแล้วมันดูมีอะไรเนาะ
อืม
เนี่ย ความปั้นซีจีอ่ะเลิศ
เนี่ยถือกล้องเองเอ้ยเอ้ย
เออ
เฮ้ยแต่ผมทรงผมนี้แบบของวินเทอร์แปลกใหม่นะ
อ่าใช่ใช่
อุ้ยแต่ว่าอันเนี้ยเหมาะกับจีเซลมากเลยอะ vibe เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ชุดเนี้ยฉันชอบนะแบบว่า ด้านหลังอ่ะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วด้านหน้าแบบว่าเป็นแบบย้วยๆ
อืม
feel แบบฮิปฮอปอ่ะของชี
เออ เนี่ยแล้วหนิงหนิงทำผมทรงเดิมอีกแล้ว
อันนี้เออ แต่ว่าสีหลังแดงเข้ากับน้องนิ่งนะ
อ่าใช่ก็เพราะเขาเป็นคนจีน <laughs> เป็นสาวจีน
มันดูจริต เออเป็น <laughs> ใช่ เกี่ยวมันดูความแรงความอะไร inner
เอ้ยสวยสวยมาก
อุ้ยอันนี้เลิศ อันนี้เลิศมาก
ชีสวยมากเฮ้ยเมื่อกี้จืออีกแล้วจืออีกแล้ว
ตัวแม่นี่ดูจือ ความจือความจือปากไม่ประกบอีกต่อไป
อุ้ยสวยพี่หน้าสวยอันนี้
อืม
อุ้ยผิวดีมากเลยอ่ะ
ใช่แต่รู้สึกว่าพอทำ
อุ้ยอุ้ยสวย
แบบนี้มันดูขับหน้าขับผิวทุกอย่างเลยเนาะ MV อ่ะ
อ่าอ่าอ่า จริงจริงจริงพอมันพื้นแบบพื้น plain อะเนาะแบบ
ใช่มันเห็นชัดถึงความแบบว่าจึ้งของผิวหน้า
เออ
ความ makeup
มันได้จัดไฟจัดอะไรได้แหละตามใจที่ชอบจริงๆอ่ะอู้สวย
เออใช่ ใช่
นี่จะชอบท่าตอนจบที่แบบปล่อยแขนโอ้ยปล่อยมากไม่ได้เจ็บ
เออใช่
เลิศ
<laughs> เลิศ ยังไงคะ
ตึงปังปังปังเลิศ
เลิศ มาเดินอย่างเดียว
ซึ่ง อ่า มันก็ฉีกอีกแล้วหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบมันไม่เหมือนกับ
มันจะไม่ใช่ซ้ำเอี้อ่
MV เดี๋ยวน ใช
ใช
ก็คือเขายึดมั่นในความในคอนเซปต์เขามากเลยอะ
่ อืม
แต่ก็แปลกใหม่อีกแล้วเพราะว่าปกติจะไม่แบบไม่เรียบขนาดนี้อะเนาะ
ความแบบล้ำยุคอะไรแบบนี้อ่าใช่
มันจะ feel เออ
ปกติ element จะเยอะมากๆแต่อันเนี้ยคือ
ใช่ เช่นตอนไหนตอนซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวาเอยอาร์มาเกดดอนเอยอะไรแบบนี้เนาะก็คือแบบว่าจะ
เออ
element เยอะแต่อันเนี้ยคือมาแบบเรียบเรียบมากเลยแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เป็นแบบว่าไซไฟเป็นแบบว่าโลกอนาคตแล้วชีจับ element พวกออกว่าเครื่องมือความโลหะความอะไรความขาวดำเออ
อืมเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสไตล์อะไรแต่เรามั่นใจว่ามันคือสไตล์ที่เขายึดเป็นแบบสำหรับ
ใช่ใช่ใช่
MV เนี้ย ซึ่งมัน มันแบบเป็น feel แบบดิบดิบแบบว่าเป็น
มัน
feel แบบ
เออ
metal metal เนาะเออเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรหรอกเพราะเราก็ไม่ได้แบบว่า
เมทัลเออ แล้วมันก็สื่อสารออกมาชัดเลยว่าแบบก็ไปสุดด้านนี้เลย
ด้านนี้ ใช่ ใช่มันคือความแปลกยังไงเรารู้ดูออกยังไงเขาคือเขาต้องการให้ weird นึกออกปะแต่เป็น weird ที่แบบเป็น
เออ
weird ที่มันคุมโทนมาตลอดแล้วมันลงตัว
อ่าใช่ใช่
เราชอบมาก
ลงตัว ชอบเหมือนกันแบบว่าตอนแรกคนก็บอกว่ามินิมอลก็แบบว่าเออ feel แล้วกันปล่อยจอยเพราะว่าก็คิดว่าช่วงนี้ชีทัวร์อยู่ด้วยก็เลยบอกว่าโอเคก็ถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ไม่ได้มีเวลาที่จะถ่ายทำหรือว่าลง detail อะไรมากเราก็โอเคแค่ comeback มาบ่อยๆแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออก็ชีก็มีการเลี้ยงกระแสชีก็รู้สึกว่าอยากจะทำผลงานออกมาให้แฟนๆอะไรแบบเนี้ยเยอะๆอะไรแบบเนี้ยแล้ว
แต่ก็ดีนะฉันว่ามันก็ไม่เงียบเหงาจนเกินไปเหมือนอะเหมือนอย่างตอนแบ็คพิงอะคือทัวร์ก็ทัวร์อย่างเดียวเลยอะแล้ว
เออ ใช่ อืมใช่ใช่
แฟนคลับมันไม่มีอะไรมาหล่อเลี้ยงอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็แบบว่าเออตอนแรกก็แบบว่าปล่อยจอยแล้วแต่พอมาดู MV แล้วบอกว่าจึ้งคือซื้อเลย
อืมดี
ดูแล้วคือแบบซื้อมาก
ก็แต่ยังไงก็ตั้งใจทำอยู่ดีอะ
ใช่ใช่ก็เป็นงานที่ตั้งใจทำถึงแม้จะมินิมอล
แล้วลุกเลิกอะไรดีทุกคนยกเว้น
<laughs> น้องหนิง
หนิงหนิงมันซ้ำเกินลูกหมูเด้งอ่ะใช
รู้สึกว่ามันยังซ้ำอยู่ใช่ไหมเอ่ อใช่
คือพอนึกถึงหนิงหนิงก็จะนึกถึงอา ponytail ก็คือหมายถึงว่ามัดมัด
มาร์ทอ่าใช่แล้วก็ผมดำแบบหลังๆอาจจะผม่ดำบ่อยไม่ค่อยได้ทำสีแหละ
มัดผม ใช คือไม่คือในเรื่องของ ผมดำสีผมอะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนึกออกปะแต่หมายถึงเออสไตล์ทรงผมอะเนาะเอออยากให้น้องลองทำแบบ
อ่าสีผมไม่ซีเรียส แต่สไตลิ่ง อืม
หลากหลายมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่จริงจริง
อืม อ่ะมาอ่ะอย่างที่แบบเห็นหนิงๆมานะ มันไม่แบบมันไม่แบบอย่างนี้ไม่อย่างนี้มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้
อ่า
หรือมันก็จะเป็นแบบว่าดังโง่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือรวบแล้วก็ถ้าปล่อยก็จะเป็นแบบ
เออ ใช่
feel ไดตรงอืม
แล้วก็ปล่อยได้ตรงเลยใช่ใช่จะไม่ค่อยมีความถูกถูก
ใช่ ใช่ไหมฉันพูดถูกไหม อืม
จะไม่ค่อยมีความว่าลูกเล่นขนาดนั้นเออ
ใช่ฉันอยากให้แบบเอ้ยไม่ไออยากให้ดูของวินเทอร์อย่างเงี้ยวินเทอร์ผมสั้นของวงก็จริงแต่เป็นผมสั้นแบบหลายแบบเนาะอืม
ใช่แต่ว่าเป็นใช่เป็นผมสั้นที่หลายแบบมาก
ใช่
สั้นตลอดแต่ว่าสั้นหลายแบบ
อืม
อืมคาริน่าก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน
ฉันชอบทรงผมคาริน่าตอนที่มันจะมีตอนนั้นที่เขาเรียกว่าทรงคาริน่าแหละที่มันออกเป็น
แต่ว่ารอบเนี้ย
feel แบบว่า wolf cut ในอ่ะอืมใช่เข้ามาก
อ๋อวูฟคาร์ดวูฟคาร์ดใช่ใช่ ชีทำผม iconic บ่อยเหมือนกันคาริน่า
อืมสวยสวยมากเออหน้าเขาสวยหน้าเขาเหมาะกับอะไรหลายๆแบบอ่ะ
จริง จริง
แล้วก็ตอนสไปซี่ก็สวยที่เป็นผมบลอนด์สวยอืมจึ้ง
ใช่ที่ผมทองใช่อันนั้นคือสวยมากเหมือนกันชอบเหมือนกันอันนั้น
ไม่แม่ จึ้ง
รู้สึกว่าเป็นแบบว่าทรงที่ชอบที่สุดเพราะว่าทำสีทองสวยทำสีทองแล้วเข้า
อ๋อเหรอ อ๋อแต่หลังจากนั้นก็ไม่ทำเลยใช่ไหม
อืมแล้วก็ ไม่ค่อยทำส่วนใหญ่จะทำเป็นสีเข้มก็เป็นสีน้ำเงินสีม่วงอะไรก็ว่าไปแล้วก็สีดำอืม
อืม อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออกคนที่จะทำผมสีอ่อนๆบ่อยๆก็คือวินเทอร์
ใช่วินเทอร์ใช่จีเซลก็ไม่ค่อยได้ทำสีนะรอบนี้ทำสีชมพูก็คือจึ้งเหมือนกัน
ถูกไหม ส
สวยมากสวยมากแล้วแบบว่าจริตมาดามจือตอนเนี้ยคือแบบว่า
วย อืม
มันแบบว่าทุกคนแบบโดนหนังสืออ่ะแบบว่าจริตมันชัดจนแบบว่า
ใช่
มันติ๊กถูกมากเลยมาดามจือ
คือเป็น feel แบบอ่ะขี้อายแต่จริง
จริงแล้วแบบว่าก็แบบว่าเชิดเชิดยั่วยั่วจือจือ
ๆคืออะไร everything มันได้หมดเลยเพราะว่ายังไงเขาก็สายฝออยู่แล้วนึกออกไหมมาดามจืออะ
ใช่สายฝอแล้วคือแบบว่าพอเหมือนชีมีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะมันก็ยิ่งชัดคือเมื่อก่อนอ่ะชียังไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่ใช่เราก็รู้สึกได้แล้วเรารู้สึกได้
ด้วยเมื่อก่อนแบบว่าการเต้นของชีก็ยังแบบว่ายังแบบไม่ทันเพื่อนขนาดนั้นอ่ะมันก็เลย
อืมอืม
มีความเหมือนกับชีอะมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างบน stage อะไรแบบนี้
อื
ก็เลยแบบว่าเมื่อก่อนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้
ม
inner มันไม่ได้แรงขนาดนี้แต่ว่าตั้งแต่ทัวร์หลังทัวร์ครั้งแรกแล้วมั้งแล้วก็มีการ comeback มาล่าสุดที่เป็นอัลบั้มเต็มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่ดราม่าละกันหลังทัวร์ครั้งแรกก็คือพอทัวร์เสร็จแล้วมาดราม่า
อืม อืม
เหมือนกับชีไปพอได้ทัวร์เยอะๆชีมีความมั่นใจมากขึ้น
เพราะว่ามันได้ไปเอาเราก็พูดกันตรงๆเนาะ
อืม
เราว่าจีเซลอะโดนชาวเกา ค่อนข้างที่จะ downgrade หมายถึงว่าแบบ
อ่าใช่ ค่อนข้าง downgrade ใช่
downgrade เขาอะทั้งที่ความจริงแล้วเขาเป็นคนมั่นใจตัวเองมาก
อืม ใช่
น่าจะเป็นคนที่แบบภูมิใจในตัวเองอยู่ขั้นสุดอะ
ใช่แต่ว่าในประเทศไม่ค่อยซื้อชีเท่าไหร่
ถูกต้องแล้วทีนี้พอเขาได้ไปทัวร์ได้ไปเจอแฟนๆอย่างเงี้ยเขาก็ยังเรียกว่าอ๋อจริงๆแล้วก็มีคนรักฉันนะนึกออกไหม
พอได้ไปต่างประเทศเยอะๆใช่มีคนใช่ใช่ใช่คิดแบบนั้นเหมือนกัน
มันก็สึกเพราะฉะนั้น self-esteem แบบว่าความมั่นใจในตัวเอง
มันก็เลยมาใช่แล้วแบบว่ามันก็พุ่งเลยใช่มันพุ่งเลยคราวเนี้ย
มันก็ส่องประกายจากภายในอะค่ะมันเป็นคนตื่นทำ
จะไม่ <laughs> ฉันงงกับการผสมผสานนี้มาก เออ
ก็คือมันถือว่าเป็นแบบเลิศอะ
อ่าอ่ะเรื่องลุกเรื่องอะไรไปแล้วเรื่องเพลงล่ะคิดเห็นยังไงบ้าง
อืม ติดห
ติดูหูเพลง
ถึงแม้ว่าจะได้อะไร
วีแปลจะไงก็วีแปลวีแปล
แปลชไง เก็ตแต่ อะไร อย่างเงี้ย
วีแปลก็คือมันวนแบบนี้ทั้งเพลงอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้มีท่อนที่แบบว่า
อ่า อืม
iconic หรือท่อน peak ชัดเจนขนาดนั้นแต่ด้วยความที่แบบว่ามันวนแบบนี้ทั้งเพลงอ่ะทำให้มันติดหูมากตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็พอติดหูมากอ่ะรู้สึกว่าชาร์ตก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันสำหรับเพลงนี้
อืมคือฉันอะไม่ได้ตามแบบว่าอะไรขนาดนั้นนะไม่ใช่วงที่ฉันตามถูกไหม
ตามชาร์ตใช่ไหมอ่าอ่าใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ชาร์ตในเกาก็ดี แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าชนแบล็คพิงก็เลยแบบว่าอาจจะ
เอาหมายถึงสมาชิกวงแบ็คพิก
ใช่ ใช่ก็จะไปกองกองกันอยู่ด้านบน มีแบล็คพิงแล้วมี aespa อยู่ด้วยกันอยู่ด้านบนฉ่ำมากใช่อันนี้คือชาร์ตในเกานะส่วนชาร์ตข้างนอกอ่ะก็ถือว่าทำลายสถิติวงตัวเอง
เออโอเค เก็ตอืม อืม
แบบว่ายอดดีขึ้นจากปกติเออ
อืม เราว่าเราค่อนข้างเราว่าพอ aespa กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นอะคือจะเบียวก็เบียวให้สุดไปเลยอะ
อ่าใช่
เราว่ามันน่าสนใจมากแบบมากจริงๆอะคือมันก็โดนใจโดนใจฉันเพราะฉันก็ชอบอะไรเบียวๆนึกออกไหม
ใช่ เออใช่
แล้วแบบคือเบียวก็เบียวไปเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบเออไม่ต้องเกี่ยวกับความรักไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่อง
มันขายความเบียว ใช่
mass mass อะแต่แบบถ้าเพลงมันถูกจริตอะยังไงคนก็ซื้อนึกออกปะ
อ่า ใช่ใช่เพราะจริงเคป๊อปเดี๋ยวนี้มันก็ขายต่างประเทศเนาะซึ่งต่างประเทศไม่ได้รู้ความหมายหรอก
อืม
แม่งดูความดนตรีดู performance แค่นั้นแหละ
ถูกดูแบบให้มันโดนใจให้มันแบบว่าเอ้ยได้อะไรเงี้ย
เออให้มันแบบว่าเออโดนได้จริตใดเอ่ยมาก็จบ
ถูกนะคะ
เออนะคะเรื่องเพลงก็ตามนั้นส่วนเรื่องท่าเต้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงแต่ใน
ได้เลย
MV นี่คือว่าเดินอย่างเดียว
อ๋อเอาเออใช่ยังไม่เห็นหน้าเต้นเออใช่ใช่
<laughs> ไม่เห็นท่าเต้นเลยเดินเดินแต่ว่ารู้สึกว่าเพลงนี้ทำมาเพื่อเดิน
อ๋ออืม
คือแบบว่า เต้นเต้นยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเพลงนี้เปิดอะเดินก่อน <laughs> กูเดินก่อนค่ะ
เลิศเออไม่แต่จังหวะมันดีจริงมันตืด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 อ่ะ
ใช่จะว่าแบบหน้าเดิน
คือเดินแบบมันคือเอาไว้เปิดเวลาเดิน treadmill อ่ะแบบเวลาเดินลู่วิ่งอ่ะ
เออใช่ใช่
แล้วก็เดินไปเลย
แบบเราพอเปิดแล้วมันจะรู้สึกว่าเรามี inner อะไรบางอย่าง
เออเอ้าแต่ว่าไปทัวร์อยู่แต่ก็สามารถมาขึ้น stage ได้เหรอคะ
คือช่วงนี้พักทัวร์อยู่
อ่า
มันมี gap ให้นิดนึงแต่ว่าน่าจะยังไม่จบนะ
ว้า ติงนิงสวยจัง
โอ้เดี๋ยวนะ เอาเป็น stage ของ Mnet นี่แหละเนาะส่วนใหญ่ Mnet ไม่ค่อยติดลิขสิทธิ์
โอเค <laughs> มาเลยไป
อ่าไป Mnet อันนี้
มา Whiplash อู้พี่นาใส่ตาสีฟ้าสวยอ่ะ
จินตลา แต่ inner จีเซลแรงทุกอันเลยอะที่เป็นรูป teaser เนี่ยดูนะจือมาก
จือตลอดมาดามจือแบบเหมือนมันจะมีแฟชั่นสมัยก่อนที่แบบว่าเขาจะแบบฮิตแบบเปิดปากเพเยอเพเยอเห็นฟันนิดนึงแบบอ้ำพัชราภา
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วฉันแบบว่า ไม่รู้ใครมันช่างสรรหาอีคำนี้มานะมาดามเจือมันถูกต้องมากเลยอ่ะกูอยากจะกราบตีนคนคิดมาก
เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์
ใช่
Whiplash เออเออ
อืมเออ
อุ้ยหนิงหนิงสวยจัง
นี่มาละหนึ่งมาดามจือ
ว้าอุ้ยแล้วปู เกิดมาแล้วผมสีชมพูเลยปะ
<laughs> ปากคือไม่ประกบกันแล้วนะคะ
เออนี่ไอเดินอีกแล้วสรุปคือถ้าเต้นไม่มี
เดิน
<laughs> เพราะว่าเดิน
ใช่เน้นเดินเน้นเดิน แต่จริงเพลงเนี้ย คิดว่าถ้าตาเต้นไม่เยอะก็
อันนี้คือใส่วิกปะ
ไม่แปลกใจ อาจจะนะ
เพราะมันรู้สึกว่ามันน่าจะสั้นไปไหม
เพราะว่าปกติใช่เพราะว่า
อุ้ย
ผมจริงน่า
สวยสวยกว่าใน
จะทองอยู่
MV อีกอะ
อืม
ลุกขึ้น stage นี้หนิงหนิงแล้วผมผีมากผมแม่พระแม่นาง
ที่สุด ชอบมีเกาะอกเงินของนางอ่ะ
เออ
มันเลิศอ่ะ ความเหล็กความใจนี่แหละ aespa ซาวคือหูแตกมากเนอะ
เออ
บอกการเปิดในผับนะแต่ว่า
เออ
เออ เออ
ชอบหุ่นคาริน่าจัง
มีความเลื่อยๆท่า เออ อ่ะ มูดจะมีความเลื่อยๆยั่วๆเออ เว้ยแต่ท่อนนี้ดีอยู่นะ
ว่าทำไมหนิงหนิงสวยจัง
ท่อนก่อนเข้าฮุก ความเสียงแบบ
อ่า
หวานมาก เออ
เออ
เออ เออท่านี้ดู iconic อยู่นะ อันนี้ไงท่าปวดคอชีบอกมีท่าปวดคอ
อ้าวก็โดนชนไง
เออใช่โดนชนแล้วเจ็บคอคอหัก เป็นได้ เลิศสวยมากคาริน่า เออ
หนิงหนิงไม่เหมือนหนิงหนิงเลยอ่ะ
inner เพลงนี้มันส่งมากนะ
เอ้ย
โอ้โห
ก็ฉันถึงได้บอกไงว่าหนิงหนิงเป็นคนเลือกคอนเซปต์ปะ
เออจริง inner ส่งมาก เออ อาจจะมีท่อนก่อน hook ตรงนี้ที่มันจะมีความหวานนิดนึง
แล้วมันก็จะหลับกันสองแบบนะคือท่อนฮุกกับท่อนเนี้ยท่อนแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
ท่อนแบบเป็นเพลงเพลงนิดนึงอ่ะ
อืม ใช่ใช่ เออ
เออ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 อู้เท่
เออ
นี่น้องหนิงเอ้ยน้องหนาวน้องหนาว
ถ้าดูเต้นไม่ยากเท่าไหร่นะเพลงนี้
น้องหนาวอีเรื่องหนา
เออ เออ
<laughs>
จือมาก ฉันแอบรู้สึกมันมีกลิ่น FX นิดนึงอ่ะ
อืมเออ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  เออจริง
เพลงนี้มีกลิ่น FX นิดนึง ความเวียดเวียดนิดนึงอ่ะ โอ้ย
นึกออกเลยอืมมาแบบ Electric Shock อะไรเงี้ย
ท่อนนี้ ใช่ใช่ใช่
เนาะ
Electric Shock
อุ้ยเมื่อกี้ท่าน้อง หนาวแซ่บมากนะ
Red Light อะไรแบบเนี้ย ฉันว่าเพลงเนี้ย เต้นไม่ยาก น่าเต้นตามได้อยู่ แต่อาจจะเต้นให้สวยก็อีกเรื่องหนึ่งอีท่าเจ็บคอเนี่ยกูว่ากูเต้นเหมือนคนป่วยแน่นอน
เออ แค่อย่างนี้
เออเออมันต้องแบบมีจริตอ่ะคือท่าเต้นมันจะเล็กๆอ่ะ
อืม นี่ฉันชอบท่าจบ
มัน อืมใช่ใช่
แต่ฉันเหวี่ยงมากไม่ได้ฉันเจ็บโอ้
มันเป็นแบบมินิมอลตั้งแต่ MV ยันท่าเต้นเลยนะท่าเต้นแบบว่าเฮ้ย
อืมอืม อุ้ย อุ้ย
<laughs> ขายขำไม่ได้
แหมแสดงละครเต็มที่
เอ็นดูแสดงมากถ้าเต้นก็มินิมอลนะคือรู้สึกว่าเพลงนี้มินิมอลจริง
น้อยแต่มาก
เพลงก็เป็นเพลงวนๆแบบว่าไม่ได้มีความแบบว่าถ้าถามถึง wow factor ก็ไม่ได้มีจุดแบบจุด peak จุดอะไรขนาดนั้นเออใช่แต่ว่าก็ติดหูก็แบบเป็นความมินิมอลทั้งเพลง
แบบ อู้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
MV แล้วก็ท่าเต้นด้วยรู้สึกท่าเต้นก็ไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็ท่าก็แบบว่าเหมือนกับเน้นขยับแบบว่านิดๆหน่อยๆเออเรื่อยๆขยับตึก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 เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย
อืม แล้วก็ไม่ได้แบบว่าใช้ step ใช้จังหวะอะไรมากมายใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าก็แบบต้องใส่จริตให้มันแรงๆเหมือนกับเพลงนี้จะเพลงเน้นจริต
ถูก
เพลงเน้นจริต
แบบเขาเรียกว่าอะไรต้องมีแบบ Attitude เหรอ
Attitude ใช่ มันเหมือน feel แบบการเดินแบบอะแบบว่าใช้ attitude นำ
อืม
นอนแล้วแบบว่า
แบบพี่เกดบอกอะเฮ้ยมิงทำไมแกไม่ยิ้มเลยวะ
อืม <laughs> ฉันงงมากมันกลับมาอีกแล้ว The Face Thailand
ฉันนั้นตั้งแต่ The Face Thailand 1นะคะ
เออพี่จะทุบทุบทุบ
นะ
เออก็ถือว่าโอเคนะเพลงนี้ก็เป็นเพลงมินิอัลบั้มที่อยู่ๆก็ปล่อยขึ้นมาแบบ
อืมถือว่าเร็วนะแบบ
อย่าง อย่างรวดเร็วมากไม่ได้คาดการณ์
เหมือนแบบเอ้ยรู้สึกว่ายังแบบว่ายังฟังอาร์มาเกดดอนอยู่เลยอืมอืม
ใช่ใช่มันแค่แบบว่า3-4 เดือนเองมั้ง จากอาร์มาเกดดอน ก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบว่ามาต่อกระแสเลี้ยงกระแสความไอ้นี่ละกันความแบบว่าซูเปอร์โนวาอาร์มาเกดดอนความไซไฟที่เกาหลีมันกำลังอินอยู่ตอนนี้ชีก็แบบว่ารีบตะครุบเหยื่อก่อน
เออ อ่า
นะคะเออก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ aespa Whiplash นะคะเออก็มีเพลงในอัลบั้มอีก
อืม
5 เพลงนะคะ รวมเป็น 6 เพลงเป็นมินิอัลบั้ม
อู้ เลิศ
นะคะ ซึ่งเพลงในอัลบั้มก็แอบมันจะมีเพลงที่จะออกแนวเนี้ย สักเพลง 2 เพลงมั้งแล้วอี
อ่า
กที่เหลือก็จะเป็นแบบแนวหวานๆไปเลยแบบงง <laughs> เป็นอัลบั้มที่งงว่าแบบว่า
เหมือนประมาณว่าเหมือนอัดไว้อ่ะ
เออใช่ โอเค ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ aespa นะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เลิศมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง GRæzVelvet ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยองค่ะ
อันยา
โอ้
โอ๊ย
ได้ยินเสียงดังกรอบเลย
ปวดแขนก่อนฉันปวดแขนก่อน
อันนี้คือปวดแขนนี่ปวดคอ